กินข้าวกัน ส้มตำปลาแดกพริกแห้ง ข้าวสวย น้ำเปล่าหนึ่งขวด อืม เบื่ออาหาร สรุป พวกหมอก็ไม่ได้ฉีดไฟเซอร์เหมือนเดิม เพราะว่าไม่เข้าเงื่อนไข ขอความยินดีกับบุคลากรด่านหน้าเลยครับ เหี้ยจริงๆแล้วดูข่าว ช่องวัน เขาบอกว่ากรมวิทยาศาสตร์การแพทย์มันจะเริ่มทำงานวันที่สามวันที่สี่ถึงจะเริ่มวิเคราะห์ เจ้าไฟเซอร์ที่เอามาถึงจะจำหน่ายจ่ายแจกออกไปได้ถึงจะจ่ายแจกออกไปได้ วันนี้วันที่สามสิบเอ็ด เสาร์อาทิตย์ ช่วงภาวะฉุกเฉินช่วงเคอร์ฟิวช่วงแบบเนี้ยมึงเสือกหยุดงานกันกูก็ไม่เข้าใจ กูไม่โทษกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ โทษไอ้คนดูแลคนควบคุมคนเป็นหัวหน้าคนไอ้เป็นหัวหน้าสบคหาเหวเหี้ยอะไร เป็นบ้าอะไร งานเร่งด่วน พวกหมอพวกพยาบาลพวกด่านหน้าพวกสัปเหร่อพวกอะไรก็ทำงานทุกวัน หนึ่งเสาร์อาทิตย์หยุด มึงบ้าเปล่า มึงเป็นเหี้ยอะไร work from home ไอ้สัส โมโหกินส้มตำเลยอ่ะ วีคืออะไรวัคซีนกับวิกตอรี่ นะจ๊ะจะเหี้ยอะไร จองโมนาไปสามเดือนนี่ไม่เคยฉีดเลย เงินกระจายแล้ว กูก็ไม่เข้าใจ โชคดีไปฉีดไอ้นี่มา วัคซีนไข้หวัดใหญ่ มันอาจจะไม่ได้ผลแต่ก็ช่วยได้เยอะ อย่างน้อยก็คือ ทำให้เรามั่นใจขึ้น เผ็ดเหมือนกัน